สะเทือนทั้งวงการ อาร์ตพศุตม์เปิดปากครั้งแรกปมโพสต์ดราม่าของ อั้มอิราวัต ศึกใหญ่ไม่จบ อาร์ตพศุตม์เดือดจัด ฟาด อั้มอิราวัตปม พระเอกกล้ามโต ลั่น กูไม่จบ ข่าวเด่นวันนี้ทำเอาโซเชียลแทบลุกเป็นไฟ เมื่อนักแสดงหนุ่มกล้ามโต อาร์ตพศุตม์บานแย้ม ออกมาเปิดศึกโต้กลับ อั้มอิราวัตอย่างดุเดือด ปมข้อครหาเรื่อง พระเอกกล้ามโตลืมบุญคุณยืมเงินไม่คืน ที่กลายเป็นไวรัล งานนี้ อาร์ต ลั่น กูไม่จบ เตรียมเดินหน้าฟาดไม่ยั้ง รายงานข่าวระบุว่าต้นตอของดราม่าเริ่มต้นจากโพสต์ของ อั้มอิราวัตที่กล่าวถึง พระเอกกล้ามโต ว่าเคยพึ่งพาบุญบารมีผู้ใหญ่เข้าวงการยืมเงินค่าดาวบ้านกว่าจะผ่อนหมดเป็นปีๆ แต่พอผู้ใหญ่ลำบากกลับปฏิเสธให้ยืมเงินซ้ำยังโทรไปนินทาว่าร้าย พร้อมทิ้งท้ายประโยคเด็ด คนเนรคุณคนไม่มีวันเจริญ แต่แล้วอาร์ตพศุตม์ก็ไม่รอช้า ออกมาแชร์โพสต์ดังกล่าวของอั้มอิราวัตพร้อมชี้แจงเป็นข้อๆและท้าชนอย่างดุเดือด มึงพูดมาเลย ว่ากูไม่ฟ้องได้กล้าเปล่าแล้วเอาหลักฐานมายันกรูไปยืมเงินใครสรุปเรื่องคือมาแกล้งยืมเงินผมแล้ว ผมไม่ให้เลยเป็นเรื่องออกตัวแทนคนอื่น ถ้าหมายถึงผมเปิดมานะถ้ากล้าแมนแมนหน่อยอย่าลอบกัด อาร์ตพศุตม์ยังแจกแจงทุกประเด็น ยืนยันเข้าวงการด้วยตัวเองไม่เคยยืมเงินใครสร้างบ้าน และคนที่มีบุญคุณในวงการมีเพียงพี่กอบสุขเท่านั้น พร้อมโต้กลับเรื่อง อวดรวย ว่าเงินของตนเองจะอวดหรือจะแจกก็เป็นสิทธิ์ของตนเอง และย้ำว่ารู้ตัวว่ามึงว่ากู พี่หน่วง ร่วมวง เปิดปมไฮโซยืมเงินไม่คืน สู่การแฉสายสัมพันธ์ลับ ดราม่ายิ่งเข้มข้นเมื่อ อาร์ตพศุตม์ได้ให้สัมภาษณ์พิเศษกับพิธีกรข่าวชื่อดัง พุทธอภิวรรณแห่งช่อง 8 ผ่านไลฟ์สดในติ๊กต็อกโดย อาร์ตได้ชี้แจงเบื้องลึกเบื้องหลังที่ทำเอาหลายคนต้องอึ้ง ถึงประเด็นไฮโซยืมเงินจำนวน 100,000 บาท อาร์ตเล่าว่าไฮโซรายดังกล่าวยืมเงินตนเองไปประมาณ1 เดือนแล้ว แต่ไม่ยอมอ่านไลน์อาร์ตจึงเลือกที่จะไม่ปฏิเสธตรงๆ เพราะไม่อยากทำร้ายความรู้สึก แต่ไฮโซคนนั้นกลับส่งข้อความไปหาคุณแม่ของอาร์ตในช่วงดึก โดยใช้ชื่ออาร์ตคุยกับผู้จัดการดาราดังอีกคนว่าอาร์ตมันยุ่งหรือไม่ก็รวยจนลืมคนอื่นไปแล้วทำเอาอาร์ตถึงกับงง อาร์ตยังเผยความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนว่าไฮโซคนนี้เคยปรึกษาอั้มอิราวัตทุกเรื่อง ซึ่งสอดคล้องกับที่อั้มเคยโพสต์พาดพิงถึงบุคคลนี้ ยิ่งตอกย้ำว่าอั้มและไฮโซคนนี้มีความสัมพันธ์ที่พิเศษ อาร์ตยังแฉอีกว่าไฮโซคนนี้มีทรัพย์สินเป็นร้อยล้านจริง แต่เงินนั้นอาจอยู่ที่พี่สาวของเขา และอาร์ตก็รู้ว่าไฮโซคนนี้เคยเวนคืนประกันหมดแล้ว กูไม่จบ คำขาดจากอาร์ตพศุตม์สงครามโซเชียลบทใหม่ งานนี้อาร์ตพศุตม์ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวย้ำจุดยืนอย่างชัดเจนว่า กรุตื่นมากูก็พร้อมรบนะอั้มอิราวัต มึงว่าไงแฮชแท็กพระเอกกล้ามโตคือใครแฮชแท็กกูไม่จบ ได้ข่าวว่ามึงชอบกว่าคนอื่นมาแขวนหรอเดี๋ยวกูจะแขวนมึงทุกวันเลยอั้มอิราวัตแฮชแท็กพระเอกกล้ามโตคือใครแฮชแท็กกูไม่จบ